ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามและรับชมช่อง jumnong farm channel นะครับสำหรับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการปลูกผักหวานป่าโดยวิธีการเพาะเม็ดผักหวานป่าให้เป็นถั่วงอกแล้วค่อยนำไปปลูกนะครับซึ่งวิธีการปลูกผักหวานป่าโดยวิธีนี้มันมีข้อดีคือมันปลูกได้รวดเร็วนะครับแล้วก็เป็นการประหยัดซึ่งวิธีการปลูกผักหวานป่าวิธีนี้นะครับมันมีทั้งข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันไปนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังช่วงท้ายคลิปนะครับว่าวิธีการปลูกผักหวานป่าวิธีนี้ มันมีข้อดีข้อเสียอย่างไรซึ่งวิธีการปลูกผักหวานป่าโดยการเพาะให้เป็นถั่วงอกนะครับเราก็ต้องเอาเม็ดผักหวานป่ามาเพาะไว้ในกระบะทรายก่อนนะครับผมเพาะเม็ดผักหวานป่าไว้ในกระบะทรายเมื่อวันที่เก้าพฤษภาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภานะครับ ก็ผ่านมาได้ สิบสองวันแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขุดให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่า ผักหวานป่า รากมันยาวแค่ไหนแล้วนะครับ นี่ครับ ตอนที่เราขุดนะครับ ท่านผู้ชมต้องค่อยๆนะครับ เพราะว่าถ้าเราทำ รุนแรงนะครับ ผักหวานป่า รากอาจจะ ขาดได้นะครับนี่ฮะ นี่ครับผ่านมาสิบสองวัน ผักหวานป่า ก็เริ่มแทงรากมาแล้วนะครับ ก็ยาวประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ สำหรับวิธีการปลูกผักหวานป่าโดยการเพาะเป็นถั่วงอกนะครับ รากยาวขนาดนี้นะครับประมาณหนึ่งนิ้วถึง สองนิ้วนะครับเป็นช่วงที่ เหมาะสมในการนำไปปลูกนะครับ เพราะว่าถ้า เราไว้รากยาวกว่านี้ เวลาท่านผู้ชมนำไปปลูกนะครับ มันอาจจะทำให้ รากมัน หักได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาใส่ไว้ใน ขันก่อนนะครับ สำหรับวิธีการปลูกผักหวานป่าโดยวิธีการเพาะเป็นถั่วงอกนะครับแล้วค่อยนำไปปลูก ที่สวนผม ผมจะใช้ ในกรณีที่ ผม ปลูกผักหวานป่า ในวิธี การเอาเม็ดนะครับ หยอดลงหลุมโดยตรง แล้วเม็ดมันเหลือนะครับผมก็จะ นำ เม็ดผักหวานป่า มาหมกไว้ในกระบะทรายนะครับแล้วค่อยนำไปปลูก เพราะวิธีนี้นะครับมันจะช่วยชะลอ ระยะเวลาในการปลูกผักหวานป่า ไปได้ประมาณเกือบ เกือบเกือบครึ่งเดือนนะครับท่านผู้ชม รู้สึกอันนี้รากจะยาวนะครับอันนี้ ยาวประมาณ สองนิ้วแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการ ปลูกเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะปลูกผักหวานป่าบริเวณนี้นะครับ อยู่ข้างๆต้นไม้แดงนี่นะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับก็เป็นต้นผักหวานป่านะครับที่ผมปลูกไว้ ก็อายุได้ประมาณ สองปีแล้วนะครับ นี่ครับ ผมก็จะปลูก อยู่ข้างๆ ต้นไม้ป่านะครับปลูกแซมแซมกันไป สำหรับอุปกรณ์ในการปลูกผักหวานป่านะครับ อันที่หนึ่งก็จะเป็นเสียมนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ อันที่สอง ก็จะเป็นไม้ไผ่นะครับไม้ไผ่ เรา เหลาปลายแหลมๆไว้นะครับเพราะเวลาตอกมันจะตอกลงดินได้ง่าย ไว้ตอกนะครับตอนที่เราปลูกผักหวานป่าเสร็จแล้ว เพื่อเป็นหมายนะครับให้เราจำได้ว่าเราปลูกผักหวานป่าบริเวณไหนแล้วก็ เป็นการป้องกัน สัตว์นะครับจำพวก หมาหรือไก่นะครับมันมาคุ้ยเขี่ย แล้วก็อันที่สามนะครับก็จะเป็นบัวรดน้ำนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับอันนี้สำคัญมากเลย ก็จะเป็น เหล็กตอกนะครับ สำหรับเหล็กตอกผักหวานป่านะครับแต่ก่อนผมจะใช้เป็นเหล็กเส้นธรรมดานะครับทำ แต่ปรากฏว่ามันไม่ทนนะครับท่านผู้ชม เวลาตอกไปนะครับมันจะชอบหัก ผมเลยเอาสแตนเลสมาทำนะครับ อันนี้ผมทำเองนะครับ ผลปรากฏว่า มันใช้ได้ดีมากนะครับ ก็ใช้มาประมาณ สี่ห้า ปีแล้วนะครับ และอีกอย่างหนึ่งข้อดีของสเตนเลสคือมันไม่เป็นสนิมนะครับพอเราใช้เสร็จนะครับเราก็ล้างเก็บไว้ใช้ในปีต่อๆไปนะครับ ส่วนวิธีปลูก ให้ท่านผู้ชม ขุดดินก่อนนะครับ ขุดให้มัน เป็นหลุมพอที่เราจะรดน้ำได้ง่ายนะครับ จากนั้นให้ทำเป็น แอ่งๆหน่อยๆนะครับ พอขุดเสร็จนะครับก็ให้ท่านผู้ชมเอา เหล็กนะครับ วางแล้วก็ตอกลงไปนะครับ ตอกไปให้สุดเลยนะครับ แล้วก็หมุนแบบนี้นะครับ แล้วก็ตอกอีก สองรูนะครับ หลุมหนึ่งผมจะปลูก สามเม็ดนะครับท่านผู้ชม ครับพอท่านผู้ชมตอกเหล็กเพื่อทำเป็นรูสำหรับส่งรากผักหวานป่าลงไปในดินเสร็จนะครับ ให้ท่านผู้ชมเอาเม็ดผักหวานป่าหยอดลงรูแบบนี้นะครับ นี่ครับ หยอดลงไปแล้วก็ให้เอาดินกลบ แบบนี้นะครับ กลบนิดเดียวพอนะครับท่านผู้ชม แบบนี้นะครับ พอหยอดเม็ดลงรูเสร็จนะครับก็ให้ เรารดน้ำนะครับ พอเรารดน้ำไปนะครับก็รอสักครู่นะครับให้น้ำมัน ซึมลงไปด้านล่างก่อนนะครับ ครับพอท่านผู้ชมรดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ก็ให้ ตอกไม้ลงไปนะครับ เพื่อเป็นหมายไว้นะครับเราจะได้จำได้ว่าเราปลูกตรงไหน แล้วก็เป็นการกันสุนัขนะครับหรือว่าไก่ มาคุ้ยเขี่ยได้นะครับ ตอกสามอันพอนะครับท่านผู้ชม โอเคครับ ครับสำหรับวิธีปลูกผักหวานป่า วิธีนี้นะครับก็ง่ายๆนะครับท่านผู้ชม พอเราปลูกเสร็จนะครับถ้าแถวบ้านท่านผู้ชมฝนไม่ตกนะครับ เราต้องรดน้ำทุกวันนะครับอย่าให้ดินแห้ง แต่ถ้าฝนตก เราก็ไม่ต้องรดนะครับเราสังเกตดูที่ดินนะครับ ต้องให้มีความชื้นตลอดนะครับ สำหรับข้อดีของการปลูกผักหวานป่าวิธีนี้นะครับก็คือหนึ่งถึงดินจะแข็งนะครับเราก็สามารถที่จะปลูกได้เพราะว่าเรา ไม่ต้องขุดดินนะครับและก็ข้อดีข้อที่สองนะครับวิธีนี้เป็นวิธีการปลูกผักหวานป่าที่ประหยัดนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องไปซื้อ ถุงดำ เพื่อมาทำการ กรอกดินและก็เพาะเม็ดนะครับ และก็ข้อดีข้อที่สามของการปลูกผักหวานป่าวิธีนี้นะครับก็คือ มันสามารถที่จะใช้เวลาปลูกค่อนข้างที่จะเร็วนะครับต่อหลุม สำหรับข้อเสียของการปลูกผักหวานป่าวิธีนี้นะครับก็คือ ถ้าเราปลูกไม่หมดหรือปลูกไม่ทันนะครับ ผักหวานป่าที่เราเพาะไว้ในกระบะทรายมันจะทยอยงอกรากอย่างรวดเร็วนะครับ พอมันงอกราก ยาวขึ้นนะครับ เวลาท่านผู้ชมไปแงะ เม็ดผักหวานป่าเพื่อที่จะมาปลูกนั้น มันจะทำด้วยความลำบากนะครับ ถ้าเราไม่ระมัดระวัง รากผักหวานป่า มันจะขาดนะครับเม็ดไหนที่รากขาด ก็คือเสียไปเลยนะครับเม็ดนั้น แต่มันก็มีวิธีแก้ไขนะครับถ้าท่านผู้ชมคิดว่า เราปลูกแบบถั่วงอกไม่ทันแน่ๆท่านผู้ชมต้องรีบไปซื้อถุงดำนะครับแล้วก็มากรอกดิน แล้วก็ มาขุดเอาผักหวานป่าที่เรา เพาะไว้ในกระบะทรายนะครับไปชำไว้ ในถุงดำ มันจะช่วยยืดระยะเวลาในการปลูก ต่อไปได้อีกประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับ ครับผักหวานป่า ก็ปลูกไม่ยากนะครับท่านผู้ชมมันสำคัญอยู่ที่ ไม้พี่เลี้ยงนะครับ ไม้พี่เลี้ยงของผักหวานป่า มันมีหลายอย่างนะครับแต่ที่สวนผมนั้น ผมเลือกใช้ไม้ป่านะครับเพราะว่าผม ปลูก ต้นไม้ป่าอยู่แล้วนะครับ เราก็ใช้ใต้ร่มไม้ป่าให้เป็นประโยชน์นะครับ โดยการปลูกผักหวานป่านะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามและรับชม คลิปของผมนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปของผมนั้นมีประโยชน์ สำหรับท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปที่ผม อัพลง ช่อง YouTube เรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ ผมต้องลาไปก่อนนะครับครับสวัสดีครับ